สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ โอเค มาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนแรกเนาะแม่โอจะทำน้ำซุปนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นกระดูกเล้งนะคะอันนี้ก็เป็นรากผักชีเนาะใส่ไปเลยกำใหญ่ๆนะจะได้หอมนะคะอ่าอันนี้ข้างในนี้เป็นน้ำเปล่าเนาะแล้วก็นี้เป็น กระดูกเล้งใส่ลงไปเลยล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยเกลือป่นนะใส่ลงไปอ่ะแม่โอจะต้มน้ำซุปก่อนนะต้มให้กระดูก อ่าเริ่มจะเปื่อยประมาณสักอ่าหนึ่งชั่วโมงน่าจะพอได้แล้วนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวแม่โอนำไปต้มก่อนเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป ค่ะก็มาถึงขั้นตอนการทำ น้ำพริกน้ำเงี้ยวเนาะอ่ะโอเคมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะจะส่วนผสมจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพริกนะอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่แล้วก็พริกแดงจินดานะเป็นพริกแห้งแล้วแม่โอไปแช่น้ำตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะเพื่อที่เวลาเราตำจะได้ละเอียดง่ายขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นหอมแดงนะคะใส่เยอะนิดนึงนะจะได้หวานนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวแม่โอจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเพื่อที่จะได้ตำได้ละเอียดไวขึ้นนะอันนี้เป็นกระเทียมไทยนะคะ อันนี้ก็เป็น กะปินะ อ่า ส่วนนี้ก็เป็นเกลือนะเกลือป่นนะคะอย่างสุดท้ายอันนี้ก็เป็นถั่วเน่าแผ่นนะคะอันนี้เอาไปย่างไฟเรียบร้อยแล้วนะคะนะก็แม่โอจะเอาไปตำรวมกันให้หมดนะตำให้ละเอียดถ้าเกิดใครจะเพิ่มผงชูรสผงปรุงรสใส่ไปได้เลยนะคะไม่ว่ากันโอเคเดี๋ยวแม่โอจะตำอ่าพริกน้ำเงี้ยวให้ละเอียดเนาะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ค่ะพอแม่โออ่าตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้เนาะอ่ะอันนี้แม่โอก็ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งเป็นไฟอ่อนนะใส่น้ำมันลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะพอนะคะอ่ะเราจะใส่เอาน้ำพริกนะลงไปผัดนะคะผัดน้ำพริกให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะมันจะไม่ทันหอมนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ พริกแกงตำเองมันจะอร่อยกว่าปั่นนิดนึงนะเพราะว่ามันมี ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปปั่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่ากับตำเองนะคะ อ่ะ นี่เนาะผัดไปเรื่อยๆนะคะที่แม่โอใส่พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ไปด้วยเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ถ้าเกิดใส่แต่เม็ดเล็กอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเผ็ดแล้วก็สีมันจะไม่สวยเนาะอ่า ผัดน้ำพริกนะผัดน้ำพริกให้หอมนะคะ เนี่ยค่อยๆผัดใช้ไฟอ่อนผัดไปนะคะ นี่นะ พอเขาเริ่มหอมพริกแกงเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยหมูบดหมูสับนะคะ ผัดก็เขี่ยไปเรื่อยๆนะคนไปเรื่อยๆถ้าเกิดไม่คนเขาเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างจะไหม้ก่อนนะคะ แม่โอตำพริกได้ละเอียดมาก <laughs> น้ำเงี้ยวต้องใจเย็นๆนะตะตอนยอน <laughs> เขาบอกคนเหนือตะตอนยอนใช่หรือเปล่าไม่รู้ นี่นะ ก็ผัดไป ผัดจนหอมนะคะถ้าเกิดไม่หอมเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวเนาะเหม็นเขียวหลายๆอย่างเลยอ่ากระเทียมหอมแดงพริกเนาะพวกนี้เราไม่ได้ไปคั่วก่อนนะเราใช้ของสดเราก็ต้องผัดนานนิดนึงนะคะ พอเริ่มหอมเสร็จนี่นะเขาหอมแล้วนะคะแม่โอก็ผัดนานแล้วนะคะหอมเสร็จก็ตามด้วยนี่เป็นหมูบดกับดอกงิ้วแดงนะอันนี้แม่โอแช่น้ำไว้แล้วนะคะเป็นดอกงิ้วแดงดอกงิ้วแดงก็อ่า มีธาตุเหล็กสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครท้องร่วงหรือท้องเสียเนี่ยสามารถอ่า ทานดอกงิ้วแดงได้นะเพราะเขาเป็นยาอีกชนิดหนึ่งนะคะ อ่ะนี่ก็มาผัด ให้เข้ากันเนาะ ผัดพริกหมูทุกอย่างให้เข้ากัน ดอกงิ้วแดงก็เป็นดอกงิ้วแห้งแล้วก็มาแช่น้ำให้เขา นิ่มนะคะ โอเคเดี๋ยวแม่โอจะผัดไปเรื่อยๆให้หมูเขาสุก พอประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปใส่ในน้ำซุปที่เราต้มไว้นะคะโอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยแล้วกันเนาะ ค่ะหลังจากที่แม่โออ่าผัดน้ำพริกเสร็จแล้วนะคะกับหมูเนาะแม่โอก็จะมาใส่ในหม้อน้ำซุปที่เราต้มไว้นะคะ เสียดายมันเอาออกให้หมด <laughs> อ่า นี่นะคะนี่ ผัดเสร็จเรียบร้อยนะคะหมูก็จะแห้งๆนิดหนึ่งเนาะแล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำซุปที่เราต้มไว้เลยเนาะ ใส่แล้วก็แม่โอจะ ต้มให้เดือดนะเดี๋ยวเราจะมาใส่มะเขือเทศกันเนาะระหว่างรอให้เดือดเราก็ไปล้างมะเขือเทศผ่ามะเขือเทศให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคนให้เขา จมน้ำนิดนึงเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะพักไว้ให้เดือดนะคะพอเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาใส่มะเขือเทศกับอ่าเลือดไก่กัน ค่ะอ่ะอันนี้น้ำเงี้ยวแม่โอก็เดือดแล้วนะคะเอาเดือดเบาๆอย่างนี้พอนะไม่ต้องเดือดแบบว่า พุ่งพล่านเท่าไหร่นะเพราะว่าอันนี้จะเริ่มเป็นการตุ๋นละตุ๋นให้ทุกอย่างเขานิ่มเขาเปื่อยเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่แล้วมีเลือดไก่นะก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะคะอ่ะแม่โอก็จะใส่ลงไปเนี่ยนะใส่ส่วนผสมพวกนี้ลงไปเนาะ อ่ะแล้วก็จะตุ๋นให้เขานิ่มนะพอนิ่มเสร็จก็เป็นอันว่าใช้ได้ละนะคะมะเขือเทศนิ่มก็ใช้ได้ละขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเนี่ยยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยนะเข้มข้นนะคะ อ่าก็ใส่ลงไปเนาะ อ่า นี่นะโอเคแม่โอก็จะตุ๋นไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตักเสิร์ฟพร้อมขนมจีนนะคะ ค่ะก็มาถึงขั้นตอนการตักเสิร์ฟเนาะอันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนนะคะนี่ก็ถั่วงอกเนาะ อันนี้ก็เป็นผักเครื่องเคียงเนาะนี่ผักดองนะคะต้นหอมผักชีพริกทอดมะนาวกระเทียมเจียวนะอันนี้ก็น้ำขนมจีนที่เราทำไว้นะคะก็เราก็ตักราดบนขนมจีนเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะเผื่อใครไม่เคย <laughs> อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ข้างบ้านเขามีก่อสร้าง อ่านี่เนาะ ตักราดลงไปในขนมจีนนะคะตักน้ำซุปใส่ก่อนนะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวต้องน้ำเยอะนิดนึงนะคะอ่าแล้วก็ตามต่อด้วยนี่นะ กระเทียมเจียวนะคะ เทียมเจียวราดลงไป ต้นหอมผักชีเนาะ นิดนึง แอมด้วยพริกทอดนะคะ อ่า ผักดอง ชอบมากชอบน้อยแล้วแต่เลยนะหรือไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็ถั่วงอก จะเป็นผักกะหล่ำหรือจะเป็นอ่าอะไรนะ ถั่วฝักยาว ด้วยก็ได้นะคะอ่ะแค่นี้เสิร์ฟพร้อมมะนาวหนึ่งซีกอ่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมจีนน้ำเงี้ยวของแม่โอเนาะถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ